นี้ปัญหาการทะเลาะวิวาทของเด็กนักเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยเริ่มมีให้เห็นบ่อยมากขึ้นนะครับก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าปัญหาและวิธีการแก้ไขจะมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปสอบถามจากเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับคุณชาญเวช บุญประเดิมสวัสดีครับคุณชาญเวชครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชันเวชบุญประเดิมครับ
ครับ
สวัสดี
รอง
ผม
ค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ
ค่ะ
จากการประเมินนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือนักศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยมีการทะเลาะกันในช่วงนี้มีมีเกิดขึ้นบ่อยมากขึ้นไหมครับแล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
เอ่อเริ่มต้นมีนะครับ ก็ต้องเรียนว่า เอ่อมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะครับ
ครับ
ความขัดแย้งที่ว่านี้เนี่ย ก็อาจจะมาจากความขัดแย้งระหว่างบุคคล นะครับ ซึ่งเรื่องของวัยรุ่นเนี่ยมันเป็น พื้นฐานทางด้านจิตวิทยาอยู่แล้ว ความขัดแย้งระหว่างบุคคลเนี่ยก็หมายความว่า เขาอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันมีความกำเนิดกัน นั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ยก็อาจจะมีความขัดแย้งกัน ในเรื่องของสถาบัน นะครับในเรื่องสถาบัน บ้างบางส่วนอันนี้เป็นสาเหตุ นะครับเป็นสาเหตุ
ครับ แล้วข้อกำหนดหรือว่าบทลงโทษกับนักศึกษาแล้วก็สถานศึกษาที่มีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นเนี่ยมียังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นผมต้องเรียนว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ได้เชิญประชุมผู้บริหารทั้งอาชีวะภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
นะครับในการกำหนดนโยบายนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ให้ดูแลความประพฤติ ของนักศึกษานะครับซึ่งเป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับ
อันนี้มีข้อกำหนดชัดเจนในการดำเนินการ รวมถึงท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาท่านดรชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ท่านก็ให้นโยบายชัดเจนลงไปว่าให้สถานศึกษาเนี่ยกวดขันในเรื่องความประพฤตินะฮะความมีวินัยของนักศึกษาทีนี้เมื่อมีการกระทำผิดบทลงโทษเราก็คือว่าดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับทุกประการไม่มีการละเว้นครับ
ครับ
ค่ะ และจากที่การมีบทลงโทษที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ แต่ว่าทำอย่างไรที่จะให้เด็กนักศึกษานักเรียนอาชีวะมีความเกรงกลัวต่อบทลงโทษบ้างคะ
เอ่อประการประการหนึ่งเนี่ย เราก็ให้ ทางสถานศึกษาเนี่ยมีการประชุมผู้ปกครองอยู่แล้ว นะประชุมคณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ต่างๆที่อยู่ในวิทยาลัยอยู่แล้ว ให้ช่วยกันดูแลแล้วก็แล้วก็ประชุมนักศึกษาด้วยเรื่องนี้เราได้พูดคุยกันมาก่อนเปิดภาคเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้เตรียมการตรงนี้ไว้แล้วทีนี้เมื่อเตรียมการตรงนี้ไว้แล้วแล้วก็มีการเฝ้าระวัง เฝ้าระวังในที่นี้ก็หมายความว่า ในการเดินทางมาเรียนของนักศึกษา เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ในในสังคมเราเนี่ยมีทั้งผู้ที่มีการศึกษามีความรู้ ผู้ที่ไม่มีการศึกษาเรียนแล้วไม่จบ
ค่ะ
นะครับต้องการมีอิทธิพลอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราก็มีการประสานงานกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นขั้นเป็นตอนโดยเฉพาะเหตุที่เกิดเนี่ยมันจะเกิดสถานศึกษาในกรุงเทพบางส่วน นะครับแล้วก็ปริมณฑลบางส่วน ซึ่งตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นในการดำเนินการแล้วก็ประกาศการใช้
ค่ะ
การใช้กฎหมายนะในการดำเนินการอย่างกรณีที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยเราจะต้องเอ่อตามจับผู้ร้ายให้ได้นี่เป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
และเราก็ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กรุณาไล่ล่าตามจับจนได้และก็ดำเนินคดีเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เกิดเหตุเพื่อให้เกิดผลเกิดขึ้นว่าเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติครับ
ค่ะ และทางนี้ทางคณะกรรมการการอาชีวศึกษาคาดว่าจะมีการนำเสนอให้รัฐบาลใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการขั้นเด็ดขาดไหมคะ
เออผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันคงจะต้อง ค่อยแก้ปัญหาไป
ค่ะ
นะครับเรามีการประชุมทุกวันมีการรายงานตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการประชุมร่วมกันการทำความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษาโดยเฉพาะผู้บริหารและครูอาจารย์ ถ้าร่วมกันและก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันดำเนินการให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ระแวดระวังในสิ่งนี้คือถ้ามันเป็นเรื่องของคนในสถานศึกษาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมว่า แก้ปัญหาไม่ยากนักหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีบุคคลภายนอกซึ่งมาผสมโรงด้วยเนี่ยจะแก้ปัญหายากหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องใช้บทของกฎหมายให้เข้าไปดำเนินการ คงยังไม่ต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในระยะนี้เพราะว่าเป็นระยะที่เราทดลองการดำเนินการร่วมกันระหว่างทางสถานศึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราจะมีการพูดคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆนักศึกษาบ้างไหมครับ ให้เป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ครับ
เออเรามีการประชุมก่อนก่อนเรียนอยู่แล้วนะครับปฐมนิเทศไปแล้ว
ครับ
ปฐมนิเทศไปแล้วคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเด็กด้วย
ค่ะ
เหตุที่เกิดเกิดเวลาไหน
อืม ครับ
นะคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าโรงเรียนเข้าเวลาไหนเลิกเวลาไหน
ครับ
คราวนี้เด็กเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่น
อืม
ค่ะ
การแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยจะต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า
ครับ
การเมื่อเขาอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ดูแล เมื่อเขาอยู่ที่สถานศึกษาสถานศึกษาดูแล
ครับ
ระหว่างทางเขาต้องดูแลตัวเองจะไปไหนจะไปเล่นเกมจะไปเที่ยวที่ไหนเขาต้องใช้ความคิดที่เกิด
ค่ะ
อืม
จากการสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครู
ครับ
นั่นเป็นทางเลือกของเขา
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาจะเดินทางไม่ปลอดภัยเนี่ยเหมือนกับมีใครจะมาทำร้ายเขาก็เป็นหน้าที่ที่ครูกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
จะช่วยกันดูแลปกป้องเขาในระดับหนึ่ง
ค่ะ อ่าแล้วถ้าค่ะ
ตรวจสอบจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านชาญเวช บุญประเดิมนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองในการปลูกฝังเด็กตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงสถานศึกษาคุณครูอาจารย์ก็ต้องช่วยกันดูแลสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กจะเป็นผู้เลือกแล้วก็ตัดสินใจจากสิ่งที่ทุกๆคนปลูกฝังนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องมาร่วมมือกันนะคะ ทั้งสถาบันครอบครัวการโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ และที่สำคัญค่ะ เด็กๆก็ต้องมีความคิดนะคะ เพราะว่าในอนาคตก็จะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมก็ต้องมาร่วมมือกันนะคะ
ครับ
ลดปัญหาการทะเลาะวิวาทของเด็กอาชีวศึกษากันค่ะ